สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะครับ เราก็จะมาให้อาหารน้องงูกัน เรามาดูวิธีให้อาหารน้องงูกันนะครับ อันนี้สำหรับงูเล็กนะ ก็มี forceps นะครับ ของหนุ่ยยาวประมาณนี้ แต่ถ้าเป็นงูใหญ่เนี่ย ก็อาจจะใช้ยาวกว่านี้มั้ง ไม่รู้ไม่เคยเลี้ยงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย นี่น้องก็หิวแล้วนะ นี่ก็จะเป็นอาหารนะครับ ก็คือ น้องหนูแช่แข็ง อุ๊ย ติดกระดาษทิชชู่ ของหนุ่ยเนี่ยก็จะค่อยๆให้แบบนี้นะ หิวหรือเปล่าเนี่ย เหมือนจะหิว การให้อาหารน้องงูก็ประมาณนี้นะครับทุกคน เราจะให้ในถ้วยนะ อยากลองดู แล้วก็เขาเห็นละ แล้วก็วางไว้ในถ้วย ดูสิว่าน้องจะกินไหมถ้าอยู่ในถ้วยนะ กินเองอะ ไม่เห็นเลย นูของฉันไม่เห็น เจ้าเคอร์เลตนะครับ อันนี้งูของหนุ่ยชื่อเคอร์เลต เราผิดพลาดนิดนึงตอนที่เรารีบวางไปหน่อย ไม่เป็นไร ก็ค่อยๆนะครับ ใจเย็นๆ กินเลย แล้วก็ค่อยๆให้เขาดึงไป ปล่อย นี่ แล้วให้เคอร์เลตกินได้เลย เจ้าเคอร์เลตหนุ่ยก็เลี้ยงมา 3-4 เดือนได้แล้วมั้ง เคอร์เลตเป็นงู corn snake นะครับ น้องก็จะ เป็นงูตอนแรกเนี่ยจะไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่ แต่เดี๋ยวนี้ เขาเริ่มเรียบร้อยขึ้นเยอะเลย เขาก็จะกินแบบ ไม่ดุเหมือนเมื่อก่อนนะครับ หมายถึงว่ากินแล้วแบบ ฉกอะครับ แต่เดี๋ยวนี้เขาไม่ฉกละ เขาใช้การกินแบบเรียบร้อยนะ งับแล้วก็ค่อยๆกิน ค่อยๆกินเข้าไปแบบนี้นะครับ อันนี้เราก็จะเริ่มเป็นการรบกวนน้องเขาละ เลี้ยงงูไม่ยากนะครับทุกคน แต่ยากอย่างเดียวคือตัวเรานี่แหละ จะทำให้เขาปลอดภัยได้แค่ไหน หมายความว่าสถานที่ที่เลี้ยงนะครับ แบบเนี้ย หนุ่ยก็จะปิดฝานะ แล้วก็ จะเอา ตู้ของ ตุ๊กแกทับข้างบนอีกทีนึง เราก็จะมีรูหายใจให้เขาอยู่แล้วนะครับ ก็แล้วแต่บางคนนะครับ เลี้ยงแบบไหนก็ได้ น้ำสำคัญนะครับ งูกินน้ำด้วยนะ ทุกคนไม่ใช่ไม่กิน แล้วที่รองอันเนี้ยเป็นของงูโดยตรงนะครับ เพราะฉะนั้น เขาสามารถกินได้แต่เขาก็ย่อยออกมานะ เห็นป่ะทุกคน ในการกินเขาก็ต้องค่อยๆค่อยๆนะ หนุ่ยก็จะให้อาหารอาทิตย์ละครั้งนะครับ ตอนช่วงให้อาหารไปแล้วก็หยุดเล่นกับเขาก่อน สัก 2-3 วันแล้วค่อยมาเล่นกับเขาได้ เล่นก็แค่ประมาณแบบว่าเราก็จับเขาขึ้นมาเลื้อยบนมือเล่นแบบนี้นะครับ งูไม่ใช่สัตว์ที่จะแบบว่าเรียกชื่อแล้วมาอะไรอย่างนี้นะ เขาก็หิวแล้วเขาก็อยากจะออกมาเท่านั้นเอง โอเค ให้อาหารงูก็ประมาณนี้นะครับ วิธีให้ก็ไม่ยาก เราก็เอาหนูที่ได้มาเนี่ย ซื้อหนูแช่มานะครับ เขาเป็นหนูแช่แข็งมาอยู่แล้ว ตามร้านขายอาหารของงูเนี่ยมีอยู่แล้วนะครับ อันเนี้ยกินได้ทั้งกบ กบก็กินได้นะ กบฮอนฟ็อกอ่ะ เพราะฮอนฟ็อกเขากินแทบจะทุกอย่าง นี่ใกล้หมดแล้วทุกคน หนูแช่ฟรีซอันนี้ก็ ซื้อมาไม่แพงนะ 12 ตัว 100 บาท อันนี้เป็นไซส์เล็กนะครับ แต่เดี๋ยวเราค่อยๆเพิ่มไซส์ไปตามขนาดตัวเขานะ เขาลอกคราบอีกแล้วก็เพิ่ม อย่างที่บอกนะครับ อันนี้จะเม็ดเล็กนะ ที่รองกรงเขาเนี่ย เขาก็จะกินเข้าไปได้ด้วย เดี๋ยวเขาก็ย่อยนะครับ โอเค เดี๋ยวหนุ่ยให้น้องพักแล้วนะ เราไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย อ้าว ยังพูดไม่จบเลย เดี๋ยวพูดจบไปแล้วนะ ว่า เราให้อาหารเขาใช่ไหม เราก็เอาหนูออกมาจากตู้เย็น แล้วก็ ใช้ไดร์เป่าผมก็ได้ หรือว่า เอาไปจุ่มน้ำให้คลายความเย็นออกมา จนตัวไม่เย็นแล้วเราก็ใช้ไดร์เป่าผมเพื่อเพิ่มความอุ่นอีกนิดนึงก็ได้ แต่ไม่ใช่เอาไปต้มนะทุกคน เราทำให้ตัวน้องเนี่ย ให้ตัวหนูนะครับ มันอุ่น แล้วพองูของเราเนี่ย เห็นใช่ไหมอย่างที่หนุ่ยทำอ่ะเขาก็จะค่อยๆออกมาออกมาแล้วก็งับ ถ้าเราให้อาหารจนชินนะเขาก็จะไม่มีความ ไม่ฉกอ่ะแรกๆบางตัวก็อาจจะฉกบางตัวอาจจะไม่ฉกนะครับฉกเหยื่อนะครับ แต่ถ้าใช้ forceps สั้นเนี่ยอาจจะฉกเรา นี่โอเค ประมาณนี้แหละครับทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย